Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณวิญญพัฒน์และก็ท่านผู้ฟังทั่วประเทศครับ
วันนี้เป็นลอยกระทงไหนไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ผมไม่เคยลอยกระทงเลยครับ
นะคะ
เคารพพ่อแม่คงคาด้วยกันไม่ลอยกระทงแต่ก็ไม่ได้รังเกียจคนที่ลอยครับ
อืม
อ๋อแล้ววันนี้เตรียมจะไปดูซูเปอร์มูนที่ไหนไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ได้ดูอีกเหมือนกัน <laughs> เป็นเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเทศกาลเท่าไหร่นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
วันๆเอาแต่เตรียมข้อมูลมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนี่แหละครับ
โอ้โห
อือหือ
ฟังแล้วปลาบปลื้มเหลือเกินเอาวันนี้เป็นเรื่องอะไรคะอาจารย์
ครับ วันนี้ครับอินเดีย ท่านนายกนเรนทราโมดีช็อกคนทั้งประเทศอินเดียนะครับด้วยการเมื่อวันอังคารที่แล้วครับประกาศยกเลิกการใช้ธนบัตรห้าร้อยแบงค์ห้าร้อยรูปี
อืม
กับแบงค์ หนึ่งพัน รูปีซึ่งเป็นแบงค์มูลค่าสูงสุดของอินเดียนะครับเวลาเล่าท่านผู้ชมก็เอาท่านผู้ฟังก็ประมาณห้าสิบสตางค์คูณนะครับเพราะหนึ่งรูปีเท่ากับห้าสิบสามสตางค์เพราะฉะนั้นแบงค์ห้าร้อยก็ประมาณสองร้อยหกสิบบาทแบงค์พันก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะเอ่อห้าร้อย สามสิบบาทประมาณนั้นนะครับแบงค์สองแบงค์เนี่ยคุณดิศรีคุณวิยพัฒน์ครับต้องบอกว่ามันเป็นแบงค์ยอดนิยมของอินเดียเพราะอินเดียยังเป็นสังคมเงินสด
ค่ะ
นะครับ ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของธนบัตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันของอินเดียเนี่ยคือแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์พันรูปีนะครับถ้าคิดเป็นจำนวนฉบับหรือจำนวนใบที่มีเนี่ยนะครับ สองหมื่นสามพัน ล้านใบที่ใช้กันอยู่เนี่ยผมมีตัวอย่างเลยนะครับแบงค์ห้าร้อย
อืม
นี่ แบงค์ห้าร้อยอินเดียนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ท่านที่ดูแฟนเพจผมเกษมสรรเอซีก็จะเห็นไปด้วยนะครับและที่
ค่ะ
ค่ะ
อีกการหนึ่งก็คือแบงค์พัน นะครับ อยู่ดีวันอังคารไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยคุณอิสรีคุณปิยพัฒน์ท่านผู้ฟังครับท่านนายกนเรนทราโมดีตอนค่ำๆประกาศยกเลิกการใช้แบงค์ใครที่ถือแบงค์อยู่ถือว่าไม่มีค่าเป็นเศษกระดาษไปทันทีเลย
อืม
อ่ะคือไม่มีช่วงระยะที่ผ่อนผันอะไรกันเลยเหรอคะอาจารย์
อืม
เดี๋ยวฮะการประกาศเนี่ยประกาศแบบนั้นคือไม่มีใครรู้ระแคะระคายมาก่อน
อ่า
ต้องใช้คำว่าช็อกเลยนะครับค่ำออกทีวีปั๊บประกาศวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
สนุกกว่าอีกวันรุ่งขึ้นสั่งปิดธนาคารและปิด เอ ที เอ็ม
โอ้โห
อืม
อย่างนี้
คือวันพุธทั้งวันเนี่ยคนทำอะไรไม่ได้เลยคนไปเบิกเงินถอนเงินไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกของคนที่อินเดีย
ในขณะเดียว โอ้โหก็คนต้องบอกว่าคนจนเดือดร้อนมากคนจนเดือดร้อนมากทั้งพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่มีแต่แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันรูปีเนี่ยนะครับไปซื้อของไม่ได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคลิปออกมาเยอะแยะว่าคนเดือดร้อนคนโวยวายอะไรกันเยอะไปหมดอันนั้นก็คือคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับประเด็นก็คือว่าพอสั่งปั๊บแล้วก็สั่งปิดแบงค์สั่งปิด เอ ที เอ็ม เขาก็มีแบงค์ใหม่ในในโอกาสนี้นะครับอินเดียเขาผลิตแบงค์ห้าร้อยใหม่ห้าร้อยรูปีใหม่แล้วก็แบงค์ สองพัน รูปีขึ้นมาใหม่คนละสีคนละสไตล์ขึ้นมานะครับเขาให้ประชาชนไปแลก
ค่ะ
วันพฤหัสเนี่ยถึงเปิดให้ประชาชนไปแลกได้
อ๋อ
นะครับแล้วแล้วกด
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ได้นะครับตอนวันแรกเนี่ยครั้งแรกที่ประกาศในวันพฤหัสเนี่ยให้แลกได้คนละประมาณ สี่พัน รูปีหรือประมาณ สองพัน บาทต่อวัน
ค่ะ
ไปแลกได้นะครับแล้ว เอ ที เอ็ม เนี่ยก็กดได้คนละ สองพัน รูปีหรือประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อวัน
อืม
นะครับอันนี้กำหนดเลยคำถามว่าอยู่ดีๆเขาทำแบบนี้เพราะอะไรทำไมถึงต้องทำ
อืม
วัตถุประสงค์หลักของนายกนเรนทราโมดีคือจะปราบคอร์รัปชัน
ยังไงอะคะ
มันเกี่ยวกันยังไงเนี่ยใช่ไหมครับคือคนถ้าถ้าเราเป็นคนถ้าถ้าถ้าเราเป็นคนโกงเราเป็นคนคอร์รัปชันเนี่ยสมมติเป็นนักการเมืองหรือเป็นตำรวจเป็นข้าราชการเป็นทหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเวลาเราโกงเรามีเงินเนี่ยเราไม่กล้าฝากธนาคารถูกไหมครับ
อ่าเราเก็บเงินสดไว้ในบ้านอย่างนั้น
ถูกต้องเก็บเงินสดไว้ในบ้านสร้างห้องลับไว้ในบ้านอะไรก็แล้วแต่เหมือน
ค่ะ
อืม
กับที่คนโกงในเมืองไทยก็นิยมทำกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็จะเก็บแบงค์อะไรอ่ะก็ต้องเก็บแบงค์ใหญ่ที่สุดก็คือแบงค์พันนี่แหละแบงค์พัน
ค่ะ
อืม
รูปีหรือแบงค์ห้าร้อยรูปีเก็บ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 ไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่นายกประกาศยกเลิกแบงค์นี้ปั๊บแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้ใครมีแบงค์เก่าผิดหมดคุณมีสิทธิ์เอาเอามาแลกอย่างเดียวนะฮะแล้วก็จำกัดการแลกวันละเนี่ยอย่างที่บอกวันละสองสามพันบาทนิดหน่อยที่เหลือบังคับให้ฝากธนาคารหมด
ต้องเอามาแลก อืม
แล้วถ้าเกิดพ้นสามสิบธันวานี้แล้วคุณยังไม่เอามาฝากถือว่าจบกันเป็นเศษกระดาษทันที
โอ้โหล้ำลึกมากอะอาจารย์
ล้ำลึกใช่ไหมฮะ
อืม
คือใครที่แบบว่ามีเงินก้อนโดยไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ย
อืม
จบเลย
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 <laughs> จะเอามาฝากแล้วก็คราวนี้ถูกตรวจสอบแน่นอน
จบเลย ถูกต้อง
ค่ะ
อันอันอันนี้คือสิ่งที่ที่เวลาเขาบอกว่าพิมพ์แบงค์ใหม่ปราบคอร์รัปชันเนี่ยคนนึกไม่ถึงเนี่ยประเด็นเป็นแบบนี้แล้วอินเดียทำให้ดูแบบนี้
อืม
อืมล้ำลึก
นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยจะปราบคอร์รัปชัน
ค่ะ
อันที่สองครับเศรษฐกิจนอกระบบ อินเดียก็คล้ายๆประเทศไทยก็คือตัวเศรษฐกิจนอกระบบคือคนที่ทำงานไม่เสียภาษีไม่มีบัญชีรายได้ไม่อยู่ในระบบเลยเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของอินเดียเนี่ยก็คือเป็นเศรษฐกิจนอกระบบนะครับมันก็เอา หนึ่งในห้าของประมาณแปดสิบล้านล้านบาทนี่คือขนาดเศรษฐกิจของอินเดีย นะครับก็ประมาณสิบหกล้านล้านบาทใหญ่กว่าเศรษฐกิจประเทศไทยนี่คือสิ่งที่อยู่นอกระบบนอกระบบแล้วเป็นไงนอกระบบก็เก็บภาษีไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เก็บภาษีไม่ได้อินเดียก็ไม่มีรายได้ที่จะไปพัฒนาประเทศ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปถ้าเรามีเงินปั๊บ คุณอิสรีคุณวีรพัฒน์เกษมสรรก็ต้องไปแจ้งว่าเอาละเงินที่เราเราเคยรับจ่ายกันเป็นเงินสดเราต้องไม่ฝากธนาคาร
อืม
พอฝากธนาคารพอนายเกษมสรรวีรกุลอ้าวบัญชีอยู่ดีมาฝากเดือนละแสนสองแสนสามแสนสี่แสนอ้าวมีรายได้นี่อ่าไม่ได้ก็มาเสียภาษีซะอย่าไปอยู่นอกระบบคนดีคนซื่อตรงที่เขาเสียภาษีมีอยู่ เห็นไหมครับสองเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาจะทำได้แล้วก็บอกพวกพวกที่ อีกอันนึงคือพวกทำผิดกฎหมายทั้งหลาย ค้ายาเสพติดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็เก็บเงินสดหมดพวกนี้โดนบีบให้เอาเข้าสู่ระบบหมดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วทำประกาศปิดแบงก์ก็ประกาศปิดแบงก์วันพุธนะฮะพฤหัสศุกร์เปิดรับฝากเงินเงินนอกระบบเข้ามาฝากในระบบธนาคารของอินเดียแล้วเท่าไหร่ทราบไหมครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งล้านล้านบาท
อ
อื
ม
ม
หนึ่งล้านล้านบาท อันนี้เป็นสิ่งที่
สามารถ
Amazing มากเป็นสิ่งที่ Amazing มาก
ดึงกระแสเข้ามาได้อย่างทันท่วงทีเลยนะคะสำหรับเงินที่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามสามารถดูดเข้ามาตรงนี้ได้
แต่เขาก็กล้าที่จะมาฝากอยู่เหมือนกันนะอาจารย์อย่างนี้
อืม
ไม่ก็แปลว่าแปลว่าอย่างนี้ครับคืออินเดียเนี่ยเอ่อต้องบอกว่ามีพวกแม่บ้าน
ค่ะ
ที่แบบเก็บเงินไว้ให้สามีอ่ะคือคือสามีทำงานแล้วก็ตัวเองก็เก็บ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 นิยมเก็บเงินสดกัน
ค่ะ
ค่ะ
อินเดียเนี่ยท่านท่านผู้ฟังครับเป็นสังคมเงินสดทุกคนใช้เงินสดถือเงินสดกันหมดนะครับแม่บ้านก็เก็บ
อืม
saving ไว้เงินที่มาเข้ารอบแรกๆเนี่ย ทางรัฐบาลอินเดียคาดว่าเป็นเงินของพวกแม่บ้านที่เขาฝากกัน
อืม
ใช่ไหมครับเขาจะไปแลกไปแลกที่เคาน์เตอร์เนี่ยมันก็แลกได้ทีละหน่อยเอาฝากมาก่อนถ้าฝากมาก่อนเนี่ยถอนได้ประมาณวันละหมื่นบาทอ่าก็ดีหน่อยอาทิตย์ละสองอาทิตย์ละหมื่นบาทกำหนดไว้ก็ดีหน่อยเพราะฉะนั้นทุกคนไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บละฝากเลยดีกว่านะครับแต่ผมเชื่อว่าพวกคอร์รัปชันพวก
ค่ะ ค่ะ
ฟอกเงิน พวกค้ายาเสพติดทำผิดกฎหมายเนี่ยยังยังไม่กล้าเข้า
อืม
ยังไม่กล้าเข้านะครับเนี่ยพอเงินเข้าระบบทั้งหมดเนี่ยนะครับพอรัฐบาลเห็นคนดีเข้ามาเสร็จเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์สองเรื่องคุณอิสรีคุณพิยพัฒน์ท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือเห็นว่าใครมีรายได้
อืม
รัฐบาลไปไล่เก็บภาษี
อืม
นะครับเรื่องที่สองพวกที่ต้องทิ้งเงินน่ะ พวกค้ายาเสพติดพวกโกงหนักๆเนี่ยแล้วก็ไม่กล้าเปิดตัวแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะไม่ไม่รู้ระแคะระคายมาก่อน
อืม ก็ได้รับผลกระทบไป
ก็ ก็ก็ก็คือก็คือต้องทิ้งเงิน
ค่ะ
ทีนี้รัฐบาลก็คำนวณได้สิครับว่าเอ๊ะแบงก์วันนี้ สองหมื่นสามพัน ล้านฉบับที่เข้าไปเนี่ยย้อนกลับเข้ามาในระบบกี่ฉบับมันหายไปกี่ฉบับไอ้ที่มันไม่กลับเข้ามาเลยหลังวันที่สามสิบธันวาคมที่จะถึงเนี่ยคือกำไรของรัฐบาลเห็น
อืม อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลอินเดียเขาคาดการณ์จากการที่ประกาศช็อกโลกแบบนี้เนี่ยนะครับเขาคาดว่าเขาจะได้รายได้จากภาษีนะครับที่เก็บเพิ่มได้จากคนที่เคยอยู่นอกระบบไม่เคยเสียภาษีกับเงินที่พวกผู้ก่อการร้ายทั้งหลายพวกมือสกปรกทั้งหลายทิ้งเนี่ยเขาคาดว่าจะเก็บเงินได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท
อืม
เป็นรายได้ที่เพิ่มเข้ามาในงบประมาณของรัฐบาลเลย
ค่ะ
นี่อยากเล่าเรื่องนี้เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็น่าสนใจนะ
เออน่าสนใจแต่ว่าคือต้องดำเนินการกันแบบเงียบๆมาแล้วอยู่ดีๆก็ประกาศโพล่งเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ดิฉัน
เอ่อ
เชื่อว่าถ้าตอนที่หลังจากปิดแบงค์ไปวันหนึ่งเนี่ยกลับมานี่แบงค์แทบแตกเหมือนกันนะอาจารย์
อืม
ก็แต่แต่เขาเขาก็ครับแถว เอ ที เอ็ม ทุกแถวยาวหมด
ค่ะ
นะฮะเอ่อคนรอกันหมดธนาคารทุกที่เต็มหมดแต่ว่ารัฐบาลเขาบอกว่าคือคือต้องคิดว่าการพิมพ์ธนบัตรใหม่ สองหมื่นสามพัน ล้านฉบับนี้ไม่ง่าย
อืม
และการที่ใส่เข้าไปในสู่ระบบก็ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จำกัดปริมาณถอนคลิปเขาหน่อยให้พอใช้ได้ แต่ว่าคนที่ใช้พวก
ค่ะ
เงินออนไลน์บัตรเครดิตทุกอย่างใช้ได้ตามปกตินะครับไม่มี limit
อืมค่ะ
เพราะการใช้เงินที่เป็นพวกบัตรเครดิตพวกออนไลน์เนี่ยมันตรวจสอบได้ว่า
สามารถติดตามได้
คุณคือใครถูกต้องคุณคือใครคุณใช้เงินอย่างไรอันนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมว่าเอออันนี้ทำไปทำมาเราน่ากลับมาคิดบ้านเราว่าน่าจะทำกันได้นะครับแต่ต้องบอกว่าอย่างที่คุณคุณพิญญพัฒน์ยกยกว่าเดือดร้อนไม่บอกเดือดร้อนเมื่อเมื่อวันวันพฤหัสเนี่ยเข้าใจว่ามีสุภาพสตรีท่านหนึ่งฆ่าตัวตาย
อ
อืม
เพราะเพราะไม่มีสตางค์
ืม
เพราะไม่มีสตางค์ร้านค้าทั้งหลายเดือดร้อนไหมร้านเล็กๆเดือดร้อนหมดครับเพราะว่าร้านพวกนี้เป็นร้านที่ใช้เงินสดเพราะเงินสดไม่มีเนี่ยคนก็ลำบากก็ค้าขายลำบากแน่นายกนเรนทราโมดีประกาศออกมานะครับบอกว่าขอโทษ
โอ้
ที่ต้องทำแบบช็อกแต่ว่าเรื่องแบบนี้ต้องทำเป็นความลับจริงๆ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าอย่างที่คุณพิยพัฒน์พูดอะถ้ามีใครรู้และแค่ระคายคนหนึ่งนี้จบเลย
ค่ะ
นะครับอยู่ดีก็วันอังคารค่ำหลังจากที่ปิดธนาคารทุกอย่างปิดหมดแล้วสั่งปิด เอ ที เอ็ม เนี่ยนะครับประกาศเลย
อืม
ประกาศก็เรียกว่าช็อกคนทั้งโลกอันนี้เป็นข่าวที่ที่เราไม่ค่อยได้ข่าวแต่ผมอยากจะให้เห็นตรงนี้นะครับและท่านนายกนเรนทราโมดีพูดชัดครับบอกว่าไอ้เงินที่อยู่นอกระบบเศรษฐกิจที่นอกระบบเขาใช้คำว่า black money หรือเงินสีดำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งการคอร์รัปชันนี่แหละเป็นสาเหตุของความยากจนของอินเดีย
อืม
ซึ่งจะแก้ตรงนี้ให้ได้
อืม
สนุกไหมครับแล้วก็ ก็ก็พูดถึงการคอร์รัปชันก็ต้องบอกว่าต้องบอกอันดับอินเดียก็พอๆกับประเทศไทยนะฮะ ตัวเลขปีที่แล้วอยู่อันดับที่เจ็ดสิบหกพอๆกับประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอินเดียทำได้เราก็น่าจะทำได้เหมือนกันก็เอามาเล่าสู่กันฟังตรงนี้
ค่ะ อาจารย์คะ
นะครับสำหรับท่านนายกนเรนทราโมดีครับ
หลังไมค์นี่ร้อนแรงมากเลยนะคะคุณผู้ฟังมาร่วมแสดงความเห็นกันเยอะแยะเลยนะคะ
ว่า ลองอ่านให้ฟังหน่อยสิครับจะได้ช่วยตอบได้
ค่ะ
ค่ะก็มีแซวๆเรื่องการลอยค่าเงินในประเทศไทยนะคะว่าแหมจะปิดข่าวก็ยังยากเลยแล้วก็มีพูดถึงหลายๆประเด็นนะคะว่า
อ๋อสมัยโน้น ครับ
ค่ะ
เอ่อเขามีเอ่อมาตรการยังไงในการทำให้เกลือไม่เป็นหนอนหมายถึงคนที่รู้ข้อมูลตรงนี้ค่ะไม่ให้หลุดลอดเล็ดลอดออกมา
อืม
อืมบ้านเขาบอกว่าบ้านเรานี่ถ้าเกิดมีวงในหรือมีเส้นหน่อย
เดี๋ยว
อืม
หนึ่งนะก็จะรู้ก่อนแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
วงในนี่บางทีไม่รู้ในไหนนะ
อ่ะแต่เดี๋ยวเราพักกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อค่ะอาจารย์
ได้ครับ
พักสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังคะ
ได้ครับ ตอนนี้พักครึ่งอยู่
สนับสนุนโดย ลิงก์ผู้
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของ Good Morning ASEAN ในช่วงนี้เรายังคงอยู่กับอาจารย์เกษมสรรวีรกุลในช่วงเจาะลึกอาเซียนนะคะอาจารย์คะคุณผู้ฟังส่งข้อความเข้ามาเยอะมากเลยนะคะบางอันอาจจะอ่านออกอากาศไม่ได้บ้างนะคะแต่ว่าก็มาร่วมแสดงความเห็นกันนะคะเมื่อสักครู่คุยกับคุณพิญญพัฒน์หลังไมค์คือหลักๆเลยนะคะนโยบายที่ทำในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการดึงเอาเงินที่อาจจะเป็นเงินซุกเงินเก็บอยู่บ้างรวมไปถึงเงินจากคอร์รัปชันเนี่ยให้เข้าสู่ระบบแล้วก็ทำให้รัฐบาลสามารถตรวจสอบได้มากยิ่งขึ้นเมื่อสักครู่คุณพิญญพัฒน์อยากทราบเรื่องการได้กำไรของตัวเงินใช่ไหมคะตัวค่าเงินถูกต้องไหมคะ
ที่รัฐบาลได้กำไร
คือคืออย่างนี้ครับรัฐบาลรู้ว่ามันมีธนบัตรออกมา สองหมื่นสามพัน ล้านฉบับที่เป็นแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์พันรูปี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับพอฝากเข้ามาหมดพอเงินที่ไม่ได้ฝากทั้งหมดเนี่ยคุณมีรพัฒน์รวมเขาก็นับได้เนี่ยฝากเข้ามาทั้งหมดกี่กี่ล้านล้านรูปีใช่ไหมแล้วก็ที่แลกไปแล้วเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันจะเห็นเลยว่าเงินที่ไม่กลับมามันหายไปเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลสามารถเป็นดึงเข้าไปเป็นงบประมาณรัฐบาลได้เลย
ค่ะ เงินที่ไม่กลับมาเนี่ยเหรอคะ
ผมยก ครับสมมติอ่ะผมผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าพูดเราเราพูดถึงถึงแบงค์พันบาทของไทยก็ได้เนี่ยนะครับหรือว่าแบงค์พันบาทของไทยเนี่ยมันมันมีกระจายอยู่ในระบบหนึ่งล้านใบ
อือฮึ
รวมแล้วเป็นมูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาทที่ใช้ใช้กันรัฐบาลบอกว่าต่อไปนี้ยกเลิกหมดแล้วนะใครจะใช้ให้เอามาแลกแบงค์พันใหม่ที่จะทำขึ้นมา สมมติมันเข้ามาในระบบ เก้าแสนฉบับ ใช่ไหมครับเข้ามาแลกเข้ามาอะไรฝากเงินอยู่ในธนาคารเก้าแสนเพราะฉะนั้นมันหายไปหนึ่งแสนฉบับถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยหนึ่งแสนฉบับเนี่ยก็คูณหนึ่งล้านก็คือหนึ่งแสนล้านซึ่งรัฐบาลบอกอ่ะก็แปลว่าเป็นเงินผิดกฎหมายที่ไม่กล้ามาแลกไอ้พวกนี้ไม่มีใครใช้แล้วรัฐบาลเอาเงินจากแบงก์ชาติหนึ่งแสนล้านเนี่ยมาเข้าเป็นงบประมาณรัฐบาลไปใช้พัฒนาประเทศได้เลย
อืม
นึกออกใช่ไหมครับคือปกติรัฐบาลทุกประเทศเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์แบบสั่งพิมพ์เงินเฉยๆแล้วมาใช้ยกเว้นประเทศเดียวคืออเมริกาที่มีสิทธิ์ตรงนั้น นะครับทุกประเทศจะพิมพ์เงินต้องมีเงินตราสำรองมีทองคำสำรองถึงจะพิมพ์ธนบัตรออกมาใช้ได้นะครับแต่กรณีนี้พิมพ์ออกมาแล้วไงมีคนใช้ไปแล้วแต่ไม่ยอมเอามาคืนเป็นพวกสกปรกเพราะนั้นรัฐบาลก็บอกนี่แหละคือเงินของฉัน
ค่ะ
อืม
อืม
นะบวกไอ้เงินก้อนนี้ครับที่รัฐบาลจะได้มาฟรีๆจากคนที่ไม่กล้ามาแลกบวกกับภาษีที่ผมบอกว่ารัฐบาลอินเดียคาดว่าจะได้ถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท
อืม
นะครับแต่ต้องรอจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมรัฐบาลถึงจะเช็คได้ว่ามีคนมาแลกเอาแบงก์เก่ามาแลกแบงก์ใหม่ไปกี่กี่ล้านรูปีเข้าสู่ระบบฝากธนาคารกี่ล้านรูปีแล้วก็ที่เหลือเนี่ยครับรัฐบาลก็ซิลไปได้สั่งแบงก์ชาติพิมพ์ออกมาใช้ได้เลย
อืมเขาก็สามารถสั่งให้พิมพ์เพิ่มได้ตามส่วนที่หายไปว่าอย่างนั้นนะ
อืม
คือเขาเขาพิมพ์มาอยู่แล้วไงฮะพิมพ์
คะ
ค่ะ
มา สองหมื่นสามพัน ล้านฉบับมูลค่าเท่ากับสิ่งที่มันหายไปอยู่แล้วแต่ที่ไม่มาแลกที่เหลือเนี่ยรัฐบาลรู้ทันทีเลย
อือฮึ ค่ะ
จบเลยที่ธนาคารพาณิชย์ไม่เอาไป
อือฮึ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะมีคุณผู้ฟังถามมาหลังไมค์นะคะบอกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าจะมีเหมือนกับมิจฉาชีพเอาเงินไปขายให้ชาวบ้านแบบราคาถูกเช่นหนึ่งพันรูปีเอาไปขายให้ชาวบ้านห้าร้อยรูปีเนี่ย
ครับ ก็เป็นไปได้แต่ว่าก็จะทำได้ไม่เยอะต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะเพราะว่าชาวบ้านแต่ละคนก็ถูกล็อกว่าปริมาณไปแลกในทั้งสัปดาห์เนี่ยแลกได้ไม่เกินหมื่นบาท
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมครับสมมุติว่าคุณอิสรีมีเก็บอยู่สักสักพันล้านบาท
อืม
คุณอิสรีต้องใช้คนกี่คน ไปช่วยแลก
อืม
แล้วผมเชื่อว่าพอใช้คนมากขึ้นเนี่ยถ้าผมเป็นนายกโมดี้ผมก็จะมีสายสืบอีกใครมาแลกก็จับอีก
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมครับเราเราก็พอรู้แล้วคนมาแลกอยู่เรื่อยๆเนี่ยถ้าแลกเยอะต้องโชว์บัตรประชาชนนะครับ
อืม
ว่าคุณคือใครสมมติว่าอ่ะสมมติว่ามีคนมาจ้างจ้างผมไปแลกเงินเนี่ยอาทิตย์ละหมื่นบาทอาทิตย์ละหมื่นบาทเนี่ยพอผมแลกไปสักสามอาทิตย์บัตรประชาชนผมถูกสำเนาไปสามรอบเนี่ยแบงก์ก็ต้องเริ่มดูแล้วอ้าวนายเกษมสันต์มาแลกไปสามหมื่น มันเป็นใคร
อืม
ทำมาหากินอะไร
อืม
เออแต่
แล้ว
พูดถึงก็น่าคิดว่าคนที่อาจจะมีเงินอยู่เยอะๆด้วยการทุจริตหรือว่าทำธุรกิจผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะให้โนมินีไหมมีแบบว่าให้คนไปแลกเงินแทนอะไรเงี้ย
แล้วก็ต้องกระจายกัน
ค่อยๆกระจายกันไปจนแบบว่าสามารถจะแลกมาได้
ถูกต้องครับผมเชื่อว่าบางส่วนต้องทำแบบนั้นแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับถ้ามาแลกเยอะถ้ามาแลกเยอะต้องโชว์บัตรประชาชนถ้าแลกครั้งละเกินประมาณ
ครบ ค่ะ
สี่พัน บาทอะไรประมาณนี้นะครับต้องโชว์บัตรประชาชนพอเริ่มโชว์บัตรประชาชนก็จะเริ่มเห็นแล้วสิว่าใครมาแลกเป็นไปได้หรือที่ผมเป็นคนนอกผมจะมาแลกทุกวันทุกวันนายเกษมสันต์เนี่ยมาแลกทุกวัน ทำไมถ้านายเกษมสันเป็นคนดีเกษมสันต้องเอาเงินทั้งหมดที่มีอยู่ฝากธนาคารเพราะไม่ได้เสียหาย ถูกไหมครับ
ค่ะ
อันอันอันนี้คือสิ่งที่ที่ประเด็นที่รัฐบาลเขาคิดรอไว้แล้ว
อืม
ใช่ไหมครับแล้วไอ้คนที่มีเป็นพันล้านโกงไปเนี่ยจะ ยิ่งใช้คนเยอะเท่าไหร่ความก็ยิ่งชั่ว
ค่ะ
และเป็นไปได้สูงที่รัฐบาลหรือปปชของอินเดียเขาจะให้สินบนอ่ะใครทำแบบนี้มาเอ่อมาแจ้งได้สินบนไปอีกผมว่าเชื่อว่าต้องมีหมัดเด็ดต่อไปแต่ที่สำคัญที่สุด
เขามี ค่ะ
deadline ของการแลกมันอยู่แค่สามสิบธันวานะครับเนี่ย
อืม
อืม
รวมๆแล้วก็ประมาณไม่ถึงหกสิบวันน่ะถ้าหากเสาร์อาทิตย์เหลือประมาณสี่สิบวัน
ค่ะ อืม
เอ่อสี่สิบวันจะแลกได้สักเท่าไหร่คนหนึ่งอ่าคนหนึ่งประมาณอ่าหมื่นหนึ่งใช่ไหมฮะเอ่อสี่สิบวันก็สี่แสนคนหนึ่งใช้คนสี่แสนได้ผมมีร้อยล้านผมต้องใช้กี่ร้อยคนอ่ะ
ค่ะ อืมก็ต้องใช้คนมาเยอะกว่าจะหานอมินีได้ครบแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกนะคะ
อืม ค่ะ อาจารย์คะเขามีกำหนดไหมคะว่าถ้าเกิดมีใครที่เอาเงินมาฝากธนาคารเป็นยอดเงินเท่าไหร่ขึ้นไปเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบอย่างเงี้ย
เอ่ออันนั้นภาษีเขายังไม่พูด
ค่ะ
เขายังไม่พูดแต่ว่าเขาบอกว่าทุกคน welcome หมดไองานเอาเงินมาฝาก
อืม
เท่ากับเปิดตัวก่อนต้องเปิดหน้าก่อนอันนี้ผมว่ารัฐบาลอินเดียต้องรอให้ประชาชนเปิดหน้าก่อนว่าคุณมีเงินเท่าไหร่คุณใส่เข้ามา
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับถ้าเราเป็นอาชีพอิสระเป็นแม่บ้านนี่ไงฮะเงินมาฝากแล้วประมาณหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยแม่บ้านทั้งหลายที่ saving ก็บอกที่ฉัน saving ไม่ได้เสียหายอะไร ไม่อยากให้สามีรู้ว่ามีเงินด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้ทุกคนเปิดหมดก็ไอ้พวกนี้พวกนี้เอาเข้ามาฝากละแต่คนโกงต่างหากล่ะที่ไม่รู้จะฝากยังไง
อืม
ข้าราชการต่างหากล่ะที่ไม่รู้จะฝากไงถ้าเกิดมีเงินเยอะเกิน เกินปริมาณเงินเดือนที่ตัวเองมีอยู่
อืม ค่ะอาจารย์คะมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมานะคะก็เป็นการเปรียบเทียบบอกว่าเอ๊ะคนที่เขาอาจจะเป็นคนโกงในหลายๆประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เขาแอบไปฝากต่างประเทศหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับ ก็ครับทีนี้ไปไปต่างประเทศก็อันนั้นหลุดไปแล้วไงฮะ
ค่ะ
ก็ก็ถ้าหลุดไปแล้วก็จบกัน
อืม
แต่แต่ถ้าขนเงินออกไปต่างประเทศแล้วขนเป็นรูปีกลับไปเนี่ยก็จบเลยนะ
ค่ะ อืม
<laughs> ไม่รู้จะเอากลับไปยังไงนะฮะ
แต่ว่าของส่วนของต่างประเทศเนี่ยการแลกเปลี่ยนเงินตราเขาก็ยังสามารถที่จะใช้ธนบัตรเก่าอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ยกเลิกไปเลยครับ
ก็ต่างประเทศถ้าเกิดว่ามีเงินสำรองที่เป็นเงินธนบัตรเก่าก็ ก็เขามีมาตรการอะไรที่จะเอ่อมาช่วยเหลือไหม
ก็ต้องส่งกลับไปแลกที่ประเทศเนี่ยฮะอย่างอย่างที่ผมถืออยู่ไม่ใช่ของผมเองแล้วถ้าแบงค์ห้าร้อยแบงค์แบงค์พันรูปีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ของพรรคพวกกันที่ไปทำธุรกิจอินเดียพอดีผมมีพรรคพวกจะไปอินเดียเพราะเอามาเดี๋ยวผมจะไปให้ไปฝากที่นู่นแล้วก็แลกให้ก็ต้องส่งกลับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวยังยังเที่ยวอยู่อินเดียตอนนี้ก็ลำบากหน่อยเพราะว่าต้องก็ต้องไปเข้าคิวแลกหรือใช้ credit card ถ้ามีแบงค์ห้าร้อยรูปีแบงค์พันรูปีเก่าเนี่ยก่อนออกนอกประเทศก็รัฐบาลเข้าใจว่าให้แลกได้ไม่เกิน
อืม
ห้าพัน รูปี ถ้ามากไปกว่านี้เขาก็กลัวอย่างอย่างที่บอกมิจฉาชีพคนสกปรกมาฝากให้ต่างชาติมาแลกคืนอีกอยู่ดี
ค่ะ อืมแต่พวกพวกธนาคารด้วยกันเขาคงน่าจะมีมาตรการในการ
เห็นไหมครับ
เอ่อจัดการกันนะคะ
ครับครับคือคือเอาอย่างนี้ถ้าโกงถ้าเป็นคนโกงอินเดียโกงนอกประเทศคือคือโกงเสร็จเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ไปนี่ถือว่าจบแล้วมันอยู่นอกประเทศก็จบละ
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ถ้าไปฝากในพวกสวรรค์การเงินทั้งหลายเนี่ยก็คงตามอะไรยากนะครับแต่ถ้าเป็นแบงก์รูปีอยู่เมื่อไหร่เนี่ยจบ จบ
อือฮึ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการกระทำที่ ที่น่าชื่นชมแล้วก็ช็อกโลก นะนะฮะน่าน่าชื่นชมและช็อกโลกต้องบอกว่าตั้งแต่นายกนเรนทราโมดีคนนี้ปีนี้อายุหกสิบหกนะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดต้องบอกว่าตั้งแต่เขาเป็นนายกมาเนี่ยเขาทำอะไรหลายอย่างให้อินเดียจนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นเป็นประเทศที่โตเร็วที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการ Make in India เอ็ม เอ เค อี นะฮะผลิตในอินเดียคือหมายว่าชวน ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายมาใช้อินเดียเป็นโรงงานของโลก โครงการ Smart City ที่ไปสร้างหนึ่งร้อยเมืองทั่วอินเดียให้เป็นเมืองที่ทันสมัยนะครับชวนประเทศต่างๆมาเป็น partner กันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทำเต็มที่และพัฒนาต่างๆอะไรเข้าไปมากมายเนี่ยล่าสุดวันสองวันเนี่ยปลายสัปดาห์ที่แล้วนายกนเรนทราโมดีก็ไปญี่ปุ่น ไปทดลองนั่งชินกันเซ็นเพราะตอนนี้ญี่ปุ่นได้เป็น
ค่ะ
partner ของอินเดียในการสร้างชินคันเซ็นเอ้ยสร้างสร้างรถไฟความเร็วสูงหรือชินคันเซ็นอะไร
ค่ะ
ในอินเดียเป็นสายแรกนะครับเชื่อมระหว่างมุมไบกับ อีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองเสด็จ
อเมดาบัด
อืม
อาเมดาบัดใช่แล้วลงทุนเยอะแยะมากมายแต่ว่าญี่ปุ่นก็ให้กู้ไป แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับนเรนทราโมดีต้องบอกว่าช่วงที่เขาขึ้นมาสองปีเนี่ยพลิกฟ้าพลิกแผ่น
ค่ะ
อืม
ดินของอินเดียได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับทำให้วันนี้อินเดียเนี่ยเป็นเครื่องจักรคนไทยต้องดีใจครับเพราะอินเดียก็กลายเป็นเครื่องจักรแห่งการขับเคลื่อนของเอเชียคู่ไปกับจีนได้
อืม
นะครับแล้วในเชิงประชากรน่าตกใจมากคุณอิสรีคุณพิญญพัฒน์ผู้ฟังครับอีกประมาณยี่สิบปีเนี่ยประชากรอินเดียจะแซงประชากรจีน
อืม
กลายเป็นประเทศที่มีประชากรสูงที่สุดในโลกเพราะนั้นวันนี้ต้องบอกว่านายกนเรนทราโมดีซึ่งเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาวรรณสูตรเนี่ยนะครับพ่อขายชาตามสายรถไฟเนี่ยวันนี้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกด้วยฝีมือล้วนๆแล้วก็มาตรการเรื่องปราบคอร์รัปชันเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจที่เขาทำเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ยอมรับของโลกเลยที
อืม
อืม
เดียวนะครับเราน่าจะที่เล่าเนี่ยอยากให้เมืองไทยทำบ้างหรืออย่างไรก็ลองคิดดูบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีคุณผู้ฟังนะคะอาจารย์คะส่งกระทู้มาน่าสนใจมากๆคุณพิญญพัฒน์คะ
ครับ
ค่ะ
กระทู้นี้นะคะก็เป็นการเล่าประสบการณ์นะคะของชาวไทยท่านหนึ่งซึ่งเพิ่งกลับมาจากเดลีแล้วก็เธอก็มีประสบการณ์อยู่ที่อินเดียนะวันที่ ธนบัตรนี่กลายเป็นเหมือนกับเศษกระดาษนะคะเธอก็เล่าว่าต้องไปแลก
บาท อ่าเยี่ยมเลยครับ
ทั้งหมดเนี่ยหลายรอบเหมือนกันก็มีประสบการณ์ของเธอโดยละเอียดเลยนะคะเดี๋ยวจะทำการโพสต์ให้คุณผู้ฟังได้ลองอ่านลองดูว่าไอ้ประสบการณ์ของเธอที่นั่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะแปะให้ที่หน้า Facebook ของเรานะคะ
ครับอันนั้นก็ดีครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ทำได้ที่ตะกี้ที่มีคำถามที่คุณปริพัฒน์บอกเอ๊ะเราจะปิดเป็นความลับได้อย่างไรแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะนายกนเรนทราโมดีกับคนในจริงๆที่รู้คำสั่งตอนแรกก็อาจจะแค่ว่าอ้าวธนบัตรใบละห้าร้อยใบละพันมันเก่าไปแล้วนะเราเตรียม
ค่ะ
พิมพ์บัตรใหม่ธนบัตรใหม่ไว้ให้พร้อมพร้อมเมื่อไหร่แล้วบอกเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเข้าไปในระบบค่อยๆเปลี่ยนอาจจะสั่งแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ก็ไม่มีใครรู้อะไรข้อความในใจแต่ที่นี้ใบละพันเขายกเลิกไปเลยนะครับก็จะเป็นใบละห้าร้อยแล้วก็ใบละ สองพัน ขึ้นมาแทน นะครับผมว่าคนไทยก็ทำได้นะถ้าถ้าเบอร์หนึ่งคิดว่าแบบนี้เป็นประโยชน์ธนาคารชักไม่เป็นประโยชน์ผมว่าถ้าคุยกันนะเปรี้ยงตุ้มเข้าไปเนี่ยคงจะสนุกเหมือนกันอาจจะอาจจะเห็นเห็นบัญชีเงินฝากแปลกๆเข้ามาเยอะเหมือนกัน
อืม ค่ะ อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่อาจารย์มาเล่าเรื่องราวจากอินเดียนะเป็นมาตรการที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอามาปรับประยุกต์ได้นี่ก็อาจจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาเรื่องของคอร์รัปชันหรือว่าเรื่องของการฟอกเงินได้ด้วยนะคะ
ครับก็ขนาดเขาอันดับคอร์รัปชันเขาเท่าๆกับเราวันนี้เขาขยับแล้วแล้วขนาดเศรษฐกิจเขาใหญ่กว่าเราปริมาณเงินสดในตลาดเขาเยอะกว่าเรานะครับเรายังเริ่มทันสมัยเนี่ยผมว่าถ้าอินเดียทำได้ไทยก็ต้องทำได้ก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาลนี้และรัฐบาลที่ต่อไปที่คิดจะปราบคอร์รัปชันครับ
ค่ะสำหรับกระทู้ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะเดี๋ยวจะทำการโพสต์ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันคือในกระทู้นี้เนี่ยนะคะเจ้าของกระทู้ที่เขามีประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเขามีการถ่ายภาพบันทึกภาพบรรยากาศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทั้งตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ที่เงินหมดนะคะรวมไปถึงบรรยากาศต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่อินเดียเดี๋ยวจะทำการแปะให้ลองอ่านกันละกัน
อืม ค่ะ ถือว่าแจ็คพอตจริงๆนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในช่วงนั้นพอดีนะคะ
ค่ะ
ผมว่าโชคดีนะที่อยู่ในช่วงประวัติศาสตร์นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็
มองแง่ดี
เอ่อก็มีบัตรเครดิตก็ใช้ได้เนี่ยฮะเขาไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ห้ามให้บัตรเครดิตก็ใช้ได้ที่แต่ว่าเรื่องเงินสดก็จะยุ่งหน่อย
อืม
ต้องเสียเวลาไปแลกหน่อย
นะเพราะส่วนใหญ่คนไปคนไปประเทศพวกนี้ก็จะไม่ค่อยแลกเงินสดเยอะ
ค่ะ
ผมไปผมก็ไม่ค่อยแลกเงินสดเยอะส่วนใหญ่ก็ใช้ใช้บัตรเครดิตแล้วแลกแลกเงินสดก็ไปแลกเป็นระยะระยะถือดอลลาร์ไปแล้วสมมติแลกไปเยอะเราก็เสีย
ค่ะ
rate อีกใช่ไหมครับ
ค่ะเธอ
ถ้าอยากดูภาพเดี๋ยวผมก็จะไปฉายทางช่องสามที่มันทันโลกนะครับตอนนี้มาอยู่ช่วงเที่ยงและช่องสามนะครับ
ค่ะ
ค่ะเช้านี้นะคะขอขอบพระคุณอาจารย์เกษมสรรวีรกุลนะคะแล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังเรากันอยู่ในเช้าวันนี้แล้วก็ขอบพระคุณทุกข้อความเลยนะคะที่ส่งเข้ามาทั้งทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ทาง ไลน์ นะคะอาจจะอ่านไม่ทันได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าก็พยายามจะตอบไปเท่าที่จะตอบได้นะคะมีคุณผู้ฟังส่งมาด้วยนะคะย้ำว่าวันนี้ สิบสี่ พฤศจิกายนนอกจากวันลอยกระทงแล้วเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงด้วยนะคะเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำริโครงการฝนหลวงขึ้นเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะก็เป็นอีกพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะก็ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะหมดเวลาแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ Good Morning ASEAN นะคะวันนี้ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรวมไปถึง ห้าสิบสาม สถานีเครือข่ายของเราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ